ซีดีพร้อมหนังสือทำวัดสวดมนต์เช้าเย็นและมหาสติปัฏฐานสูตรแปลชุดนี้ ของวัดป่าพุทธญานันทาราม เมืองลาสเวกัสรัฐเนวาดา ขอมอบให้แด่ทุกๆท่านที่อยากได้ไว้ศึกษาและไว้เป็นคู่มือเจริญสติภาวนา เพื่อเสริมสร้างรสชาติชีวิตให้มีสาระมากขึ้น เชื่อแน่ว่าเมื่อท่านได้สวดมนต์กับหนังสือชุดนี้ ท่านจะได้อะไรมากกว่าที่ท่านมีอยู่แล้ว ซึ่งซีดีและหนังสือชุดนี้ ประกอบด้วยสาระ และบทพิเศษต่างๆรวม10ภาค อาทิภาค1คำทำวัดเช้า ภาค2คำทำวัดเย็น ภาค3สวดมนต์พิเศษต่างๆภาค4บทพิจารณาประจำวัน ภาค5มนต์พิธี ภาค6พระอภิธรรม ภาค7พระมหาสติปัฏฐานสูตร ภาค8บทอนุโมทนา ภาค9คำอาราธนาต่างๆภาค10คำถวายทาน และสุดท้ายภาคผนวก ซึ่งประกอบด้วยพุทธศาสนสุภาษิต ที่ประกอบด้วยสาระ และแง่คิดคติเตือนใจ ขอเชิญท่านนำไปศึกษาและสวดตามโอกาสต่างๆ ที่เห็นสมควร หรือเปิดฟังในบ้านในรถ คงเป็นมงคลแก่ท่านไม่น้อยขอเชิญท่านรับฟังได้ณบัดนี้ เตรียมตัวทำวัดเย็น พร้อมแล้วกราบ กราบ กราบ อรหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกราบ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนัมสสามิข้าพเจ้านมัสการพระธรรมกราบ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์กราบ เปิดหนังสือไปหน้า55ต่อจากเมื่อวานนี้ หันธรรมยังปปะคิตาอภินหะปัจเจเวคณาปะทังพนามาเสม ทาสาอิเมภิกขเวธัมมาปปะชิเตนะอภินังปัจเจเวคิตพังดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรม10ประการเหล่านี้มีอยู่เป็นธรรมที่บรรพชิตควรพิจารณาให้แจ่มชัดอยู่เนืองนิดกาตเมทัสสามธรรม10ประการเหล่านี้เป็นไฉน เววันยิยัมหิอาชูปะโคโตติปปาชิเตนะอภินังปัจเจเวกิตพังบรรพชิตควรพิจารณาเนืองเนืองว่า เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้วอาการกิริยาใดๆของสมณะเราต้องทำอาการกิริยานั้นๆปาราปฏิพัทธาเมชีวิกาติปปาชิเตนะอภินังปัจเจเวกิตพัง บรรพชิตควรพิจารณาเนืองเนืองว่าการเลี้ยงชีวิตของเราเนื่องด้วยผู้อื่นเราทำตัวให้เขาเลี้ยงง่ายลัญโยเมอากโปกรณิโยติปปาชิเตนะอภินังปัจเจเวกิตพัง บรรพชิตควร
พิจารณาเนืองเนืองว่า
อาการกายวาจาอย่างอื่นที่เราจะต้องทำให้ดีขึ้นไปกว่านี้ยังมีอยู่อีกมิใช่เพียงเท่านี้กาจินุโคเมอัตตาสิรโตนะอุปวัฏติติปปาชิเตนะอภินังปัจเจเวกิตพัง บรรพชิตควรพิจารณาเนืองเนืองว่าตัวเราเองติเตียนตัวเราเองโดยศีลได้หรือไม่ กาจินุโคมังอนุวิจาวินโยสัพพมจารีสีระโตนาอุปวัตันติติปปาชิเตนะอภินังปัจเจเวคิตาพัง บรรพชิตควรพิจารณาเนืองเนืองว่าเมื่อกล่าวโดยศีลแล้วเพื่อนสัพพรหมจารีที่เป็นวิญญูชนใครควรแล้วติเตียนเราโดยศีลได้หรือไม่สาเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโว
วินาภาโวปปาชิเตนะอภินังปัจเจเวกิตาพังบรรพชิตควรพิจารณาเนืองเนืองว่าเราจากพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งนั้น
กัมมัสสโกมิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโนยังกัมมังกริสามิกันลยานังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิติปปาชิเตนะอภินังปัจเจเวกิตาพัง บรรพชิตควรพิจารณาเนืองเนืองว่าเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นที่กำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเราทำกรรมอันใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามเราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นกาทัมภูตัสสะเมรตินทิวาวิติปตันติติปปาชิเตนะอภินังปัจเจเวกิตาพัง
บรรพชิตควรพิจารณาเนืองเนืองว่า
วันคืนล่วงไปล่วงไป
บัดนี้เราทำอะไรอยู่
กันจินุโกหังสัญญาคาเรอภิรามามิติปปาชิเตนะอภินังปัจเจเวกิตาพังบรรพชิตควรพิจารณาเนืองเนืองว่าเรายินดีในที่สงัดหรือไม่
อาทินุโคเมอุตริมนุส
สธัมมาอารามาริยญาณทัสสนาวิเศโสอธิคโตโสหังปัจฉิเมกาเลสัพพมจารีหิพุทโธนามังกุภวิสามิติปปาชิเตนะอภินังปัจเจเวกิตาพัง
บรรพชิตควรพิจารณาเนืองเนืองว่าญาณทัศนะอันวิเศษควรแก่พระอริยเจ้าอันเป็นธรรมอันยิ่งที่เราได้ถึงแล้วมีอยู่หรือไม่เราจะไม่เป็นผู้เก้อเขินเมื่อถูกเพื่อนสัพพรหมจารีด้วยกันถามใน
การ
ภายหลังอิเมโคภิกขเวทัสสะธัมมาปปาชิเตนะภินังปัจเจเวคิตาภา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรม10ประการเหล่านี้นี่แล อันบรรพชิตควรพิจารณาให้แจ่มชัดอยู่เนืองนิด อิติด้วยอาการอย่างนี้แล
ต่อไปเป็นสามเณรสิกขา อนุญญาสิโคภควา
พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตไว้แล้วแล สามเณรานังทัสสะสิกขาปทานี ซึ่งสิกขาบท10ประการแก่สามเณรทั้งหลายเตสุจาสามเณเรหิสิกขิตุงและเพื่อให้สามเณรศึกษาในสิกขาบทเหล่านี้คือ ปาณาติปาตาเวรมณี เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการฆ่า อาทินนาทานาเวรมณีเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้แล้ว อาพรหมจริยาเวรมณีเจตนาเป็นเครื่องเว้นจาก
การกระทำอันมิใช่
พรหมจรรย์ มุสาวาทาเวรมณีเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดไม่จริงสุราเมรยมัจจปมาทฐานาเวรมณีเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการเสพของเมามีสุราและเมรัยเป็นต้นอันเป็นที่ตั้งของความประมาทวิกาลโภชนาเวรมณีเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการบริโภคอาหารใน
เวลา
วิกาลนัจจคีตวาทิตาวิสุกทัสนาเวรมณีเจตนาเป็น
เครื่องเว้น
จากการฟ้อนรำการขับเพลงการดนตรีการดูการเล่นชนิดที่เป็นข้าศึกต่อกุศล มาลาคันธาวิเลปนาธารณมันดนาวิภูสนัทธานาเวรมณี เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการ
ตัดทรงสวมใส่
การประดับการตกแต่งตนด้วยพวงมาลาด้วยเครื่องกลิ่นและเครื่องผัดทา อุจจาสยนามหาสยนาเวรมณีเจตนาเป็นเครื่อง
เว้นจาก
การนั่งนอนบนที่นอนสูงและที่นอนใหญ่ ชาตารูปราชตาปฏิฆหนาเวรมณีเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการรับเงินและทองอนุญญาสิโค
ภควา
พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตไว้แล้วแล ทัสสหิอังเคหิสมนาคตังสมเนรังนาเสตุง
เพื่อยังสามเณรผู้ประกอบด้วยองค์10เหล่านี้
ให้ฉิบหายเสีย กาตเมหิทัสสหิ องค์10คืออะไรบ้างปานาติปาติโหติสามเณรเป็นผู้ชอบฆ่า อาทินนาทายิโหติ เป็นผู้ชอบถือเอาสิ่งของที่เจ้าของ
เขาไม่
ได้ให้แล้วอพรหมจารีโหติเป็นผู้ชอบกระทำในสิ่งอันมิใช่พรหมจรรย์ มุสาวาทีโหติเป็นผู้ชอบพูดคำไม่จริง มัจจปายีโหติ เป็นผู้ชอบเสพของเมามีสุราและเมรัยเป็นต้นอันเป็นที่ตั้งของความประมาท พุทธัสสะอวันนังภาสติเป็นผู้ชอบกล่าวติเตียนพระ
พุทธเจ้า
ธัมมัสสะอวันนังภาสติเป็นผู้ชอบกล่าวติเตียนพระธรรมสังฆัสสะอวันนังภาสติเป็นผู้ชอบกล่าวติเตียนพระสงฆ์ มิจฉาทิฏฐิโกโหติเป็นผู้มีความเห็นผิดจากพระธรรมวินัย ภิกขุณีทุสโกโหติ เป็นผู้ชอบประทุษร้ายนางภิกษุณี
อนุญญาสิโกภควา พระผู้มีพระภาคเจ้า
ทรงอนุญาตไว้แล้วแล อิเมหิทัสสหิอังเคหิสมนาคตังสามเนรังนาเสตุนติ
เพื่อยังสามเณรผู้
ประกอบด้วยองค์10เหล่านี้ให้ฉิบหายเสียดังนี้ อนุญญาสิโคภควา พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตไว้แล้วแล ปัญจหิอังเคหิสมนาคตัสสะสามเณรสะทันตกัมมังกาตุงเพื่อทำทันตกรรมคือลงโทษแก่สามเณรผู้ประกอบด้วยองค์ห้านี้
กาตเมหิปัญจหิ องค์ห้ามีอะไรบ้าง
ภิกขุนังอาราพายาปริสักกติ คือสามเณรเป็นผู้พยายามทำให้ภิกษุเสื่อมจากลาภที่ควรจะได้ ภิกขุนังอนัตถายาปริสักกติ เป็นผู้พยายามทำสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์แก่ภิกษุทั้งหลายภิกขุนังอนาวาสายาปริสักกติเป็นผู้พยายามไม่ให้ภิกษุอยู่ได้อย่างสงบ ภิกขุอโกสติปริภาสติเป็นผู้พยายามด่าว่าร้ายภิกษุทั้งหลายภิกขุภิกขุหิเพเทหิเป็นผู้พยายามพูดยุยงให้ภิกษุแตกสามัคคีกัน อนุญญาสิโกภควา พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตไว้แล้วแล อัมอิเมหิปัญจหิอังเคหิสมนาคตัสสะสามเณรสะดันดกัมมังกาตุนติ เพื่อทำดันดกรรมแก่สามเณรผู้กระทำความผิดอันประกอบไปด้วยองค์ห้าเหล่านี้ดังนี้
ภาคที่5หน้าที่61ในมนต์พิธีพโยจักขุมาโมหมลาปะกะโท
ท่านพระองค์ใด มีพระปัญญาจักษุขจัดมลทินคือโมหะเสียแล้วสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโต ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าโดยลำพังพระองค์เองเสด็จไปดีพ้นไปแล้วมารัสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวินัยยัง ทรงเปลื้องชุมชนนั้นเป็นเวไนย
จากบ่วงแห่ง
มารนำให้ถึงความเกษมพุทธังวรันตังศิรสานามามิข้าพระพุทธเจ้าขอถวายนมัสการพระพุทธเจ้าผู้บวรพระองค์นั้นโลกัสสนาทัญจาวินายกันจามผู้เป็นนาถาและเป็นผู้นำแห่งโลกตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ ด้วยเดชพระพุทธเจ้านั้นขอความสำเร็จแห่งชัยชนะจงมีแก่ท่าน สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุและขออันตรายทั้งมวลจงถึงความพินาศธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัตถุพระธรรมเจ้าใดเป็นดุจธงชัยแห่งพระศาสดาพระองค์นั้น ทัสเสสิโรกัสสวิสุทธิมัคคังสำแดงทางแห่งความบริสุทธิ์แก่โลกนิยานิโกธรรมทรสธารีเป็นคุณอันนำยุเข็นคุ้มครองชนผู้ทรงธรรมสาตาวโหสันติกโรสุจินโนประพฤติดีแล้วนำความสุขมาทำความสงบ
ธัมมังวรันตังศิรสานามามิข้าพระพุทธเจ้าขอถวายนมัสการพระธรรมันบวรนั้นโมหะปะทาลังอุปสันตทาหังอันทำลายโมหะระงับความเร่าร้อนตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุด้วยเดชพระธรรมเจ้านั้นขอความสำเร็จแห่งชัยชนะจงมีแก่ท่านสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุและขออันตรายทั้งมวลจงถึงความพินาศสัทธัมมเสนาสุกตานุโกโยพระสงฆ์เจ้าใดเป็นเสนาประกาศพระสัทธรรมดำเนินตามพระศาสดาผู้เสด็จไปดีแล้วโลกาสาปาปูปกิเลสเจตามผจญเสียซึ่ง
อุปกิเลสอัน
ลามกของโลกสันโตสยังสันตินิโยจโกจามเป็นผู้สงบเองด้วยประกอบผู้อื่นไว้ในความสงบด้วยสังฆังวรันตังศิรสานามามิข้าพเจ้
านมัสการ
พระสงฆ์เจ้าผู้บวรนั้นพุทธานุพุทธังสมสีรติติงผู้ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้ามีศีลและทิฏฐิเสมอกัน
ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ
ด้วยเดชพระสงฆ์เจ้านั้นขอความสำเร็จแห่งชัยชนะจงมีแก่ท่าน
สัพพันตรายาจะวินาศเมนตุ
และขออันตรายทั้งมวลจงถึงความพินาศเถิด
จบทำวัดบทพิเศษเพียงเท่านี้ ต่อไปเราก็ปฏิบัติปรารภความเพียรร่วมกันถึงเวลาอันสมควร